Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Morning Podcast เริ่มวันใหม่กันอย่างมีพลัง กับผมโค้ชจิ๊บนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มวันใหม่ กับความรู้ความคิด มุมมองดีๆนะครับที่ผมจะเอามาฝากกับทุกท่านในทุกๆเช้า ในแต่ละวัน สำหรับใครที่เริ่มวันใหม่ด้วยการฟัง Morning Podcast ก็ จะเป็นการเริ่มวันใหม่ที่ เราจะเติมนะครับสิ่งที่มันดีๆ เข้าไปในทุกๆวัน วันนี้ ผมอยากจะเริ่ม กับในเรื่องของที่ผมพบ เยอะมากนะฮะในผู้ที่ขอคำปรึกษา แล้วก็ เป็นปัญหานะฮะ ที่เหมือนกับคิดไม่ตก สิ่งที่ผมไปพบมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของความวิตก สับสนนะครับ ในทุกๆคนที่มี ความรัก แต่จริงๆแล้วมันก็เป็น ทุกๆคนที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยครับ การสับสน หรือการวิตกเนี่ยมันเกิดขึ้นแทบจะทุกวันเลยด้วยซ้ำถ้าพิจารณาดีๆเนาะ มันเป็นเรื่องที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มันก็ หาทางที่จะแก้ให้มันหลุดไปยากเหลือเกิน มีคนถามผมเยอะมากจะทำยังไงเนาะ ให้ไอ้สิ่งเนี้ยที่มันคาอยู่ในหัวใจของเรามันหลุดออกไป หรือจะทำยังไงดีเนาะ สิ่งที่มันกวนหรืออยู่ในความคิดของเราเนี่ย ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปรับรู้รับฟังมันได้อีกไหมอะไรเงี้ย จริงๆมันมีครับ แล้วนี่ก็คือสาเหตุ ที่ผม นำเรื่องนี้มาคุยกันในเช้าวันนี้ วิธีที่จะทำให้มันไม่มีพลัง ออกไป นั่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดความสับสน แล้วเกิดความวิตก คิดมาก สิ่งเหล่านี้ครับ เราจะต้องเอามันออกไปให้ได้โดยการที่ เราจะต้องเปลี่ยนมันเป็นความรู้สึกอื่นเนาะ เราต้องเปลี่ยนความสับสน เป็นความรู้สึกอื่น เราต้องเปลี่ยน ความวิตก ให้เป็นความรู้สึกอื่น ทุกท่านก็สงสัยต่อแน่นอนว่าอ้าวแล้วความรู้สึกอื่นมันคืออะไรอ่ะ อยู่ๆโค้ชมาบอกให้เปลี่ยนมันเปลี่ยนง่ายอย่างนั้นมันก็ดีสิ คุณต้องรู้ก่อนว่าความสับสนหรือความวิตกเนี่ยมันมาจาก เรื่องอะไร ต้นเหตุมันคืออะไร ผมจะบอกต้นเหตุมันให้ อันนี้เป็นความลับเลยนะ <laughs> ถ้าหลายๆคนยังไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ก็ถือว่าดีมาก แต่ถ้ารู้แล้ว ผมก็จะเป็นคนที่ confirm กับคุณ ว่าสิ่งที่คุณรู้มันถูก สิ่งที่เป็นต้นเหตุของความวิตกหรือความสับสนเนี่ย มันเกิดจากการที่ ยังไม่เจอปัญหาครับ คือสิ่งที่คุณวิตก หรือสิ่งที่คุณสับสนเนี่ย คุณยังมองไม่เห็นว่ามัน ปัญหามันอยู่ตรงไหน หรือคุณไม่กล้า ที่จะเข้าไป เผชิญ หรือมองให้เห็นไปเลยว่าปัญหามันคือตรงไหน เพราะเมื่อคุณเจอปัญหาแล้วเนี่ย สิ่งที่ มันจะหายไปเลยคือความวิตก หรือความสับสน เพราะคุณจะรู้แล้วโอ้ นี่มันคือปัญหาว่ะ แล้วเมื่อเราเจอปัญหาสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคืออะไรครับ แก้ปัญหา ในช่วงที่คุณจะต้องหาทางแก้ปัญหาเนี่ยความวิตกมันจะไม่มีแล้ว หรือความสับสนมันก็ไม่มีแล้ว เพราะมันเป็นการที่เราจะต้องหาวิธีหา solution หาปัจจัยอะไรต่างๆที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้มากกว่า คุณเห็นหรือยัง แล้วก็น่าจะมีหลายคนที่สงสัยอ้าวโค้ชถ้าเกิดมันแค่นี้แล้วทำไมคนยังไม่ยอมไปหาปัญหา หรือหาทางแก้ แล้วมามัวนั่งวิตกอยู่เพื่ออะไร คำตอบก็คือ มันเกิดจากความกลัวไงครับ กลัวที่จะไม่ไป เผชิญปัญหา กลัวที่จะไม่ไปหาปัญหา แต่ก็นั่งอยู่แล้วก็สับสนแล้วก็วิตกต่อ ที่ผมพูดแบบนี้เป็นเพราะว่ามันมีอยู่หลายต่อหลายเคสมากครับ ที่มีสุภาพสตรี โทรมาปรึกษาผม มาขอคำแนะนำมาขอจากจุดที่เธอรู้สึกว่า เธอมักจะเริ่มด้วยคำถามแบบนี้นะ โค้ชคิดว่าเขาคิดอะไรอยู่ <laughs> โค้ชคิดว่าเขารู้สึกอะไร โค้ชคิดไหมว่า ตอนนี้ สิ่งที่เขามีอยู่ในใจ ถ้าเป็นโค้ชโค้ชจะคิดว่า มันเป็นอะไร <laughs> ผมก็มักจะพอตอบไปแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านแล้วผมจะไปรู้ได้ยังไง ใช่ไหม ถามว่าทำไมโค้ชไม่รู้ล่ะก็โค้ชเป็นผู้ชายนี่ เอ้า ข้อแรกคือวิธีง่ายที่สุดที่จะรู้ในคำถามประมาณนี้เนี่ย มันคือการที่คุณไปถามเขา เพื่อที่จะได้รู้ว่า จริงๆสิ่งที่คุณสงสัย มันหมายความว่าอย่างไร เช่น ความรู้สึกของเขาคืออะไร อะไรที่ทำให้เขาทำแบบนี้ สิ่งอะไรที่ทำให้เขาพูดสิ่งนี้ออกมา คราวนี้ ก็มีสุภาพสตรีเถียงกลับมาว่าโค้ช เขาไม่บอกหรอก ผมก็จะนี่คือผมเล่าเวลาผมโคชชิ่งให้ฟังแล้วผมก็จะสวนกลับไปบอกว่า คุณรู้ได้ไงเขาไม่บอก เขาคงน่าจะไม่บอกอะโค้ช เขาน่าจะไม่ได้บอกเขาน่าจะไม่บอกไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่บอก ถูกไหม แต่ ข้อดีคือถ้าเขาบอก เราจะรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไร และเราจะเห็นทางว่า เราจะเดินไปทางไหนต่อและทำอย่างไรดีไง ส่วนใหญ่นะครับ เธอก็จะทำเสียงแบบนี้ครับ โหยโค้ชหนูไม่กล้าทำมันนั่นไง เจอตัวต้นเหตุแล้ว ตัวต้นเหตุนั่นก็คือความกลัว ที่ทำให้คนหลายๆคน ไม่กล้าที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วก็ยอมที่จะนั่งอยู่กับความวิตก ความสับสน แล้วมนุษย์ทุกคนส่วนใหญ่นะครับเป็นแบบนี้กันหมดเลย คุณลองคิดกับผมนะครับว่า ในชีวิตของเราหลายต่อหลายคนเนี่ย เสียเวลากับความสับสน และความวิตก มานานเท่าไหร่แล้ว แล้วโดยเฉพาะนะครับ เวลาที่เราสับสนหรือเราวิตก ในเรื่องที่ตอนหลังเราไปรู้ ว่าจริงๆแล้วเราคิดไปเองหมดเลย บางคนก็บอกเขามันก็ไม่เป็นไรก็เราก็รู้แล้วก็แล้วกันไป แต่เคยเสียดายเวลาบ้างไหมฮะ ในจุดที่เราทำอะไรไม่ได้เดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ เดินไปข้างหลังก็ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันกลัวมันวิตกมันสับสน วันนี้ผมเลยอยากจะเอาเรื่องนี้มา แชร์ให้ทุกท่านฟัง และอาจจะชี้นำทุกท่านนะครับว่า มันจะดีกว่านี้เยอะมากๆเลยครับ ถ้าทุกท่านเนาะ ลองเอาสิ่งนี้ไปคิด แล้วสิ่งที่ทุกท่านจะต้องทำ เพื่อทำให้ความสับสน และความวิตกเนี่ยมันหายไป โดยการที่ทุกท่าน ไปถาม คนที่ทุกท่านอยากได้คำตอบ วิธีการถามคือ คุณถาม โดยการที่อยากจะบอกกับเขาว่า ถ้า เราได้รู้มันจะเป็นการช่วย ให้เรารู้สึก ดีกับชีวิต หรือทำให้เรารู้สึกได้รู้ ในสิ่งที่เราต้องการ การถามไม่ใช่เป็นการโทษนะครับ แต่การถามคือการที่ทำให้ เขารู้สึกว่าเขาสามารถตอบเพื่อช่วยเราได้ มันก็จะเป็นการถามที่มีประสิทธิภาพ นะครับ ที่ผมเอามาพูดตรงนี้เพราะผมรู้สึกว่านี่มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด มีหลายคน กลัวครับ แม้กระทั่งถามสถานะ ถามความรู้สึก หรือแม้กระทั่งกับเพื่อนกับฝูงกับคุณพ่อกับคุณแม่ กับใครก็ตาม ที่มีผลต่อชีวิตเรา แต่เราเลือกที่จะไม่ใช้วิธีที่ถูกต้องในการหาคำตอบมาเพื่อทำให้คนที่มีค่าคนที่มีความหมายกับชีวิตเราเนี่ยสามารถเดินไปต่อในชีวิตเราได้โดยที่ไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำมากๆแต่ก็ไม่กล้าทำกัน ทำซะครับ เพื่ออะไร เพื่อแสงสว่างที่เรารู้ว่าเราต้องเดินไปทางไหนต่อ เพื่อความเข้าใจ กับคนที่เรารัก กับคนที่เราแคร์ เพื่อการที่จะได้รู้ว่าเราจะต้องคิดกับเขาอย่างไร และปฏิบัติกับเขาอย่างไรต่อ สงสัยถามครับ แต่ไม่ใช่สงสัยแล้วมโน ลองคิดตามผมดีๆนะ หลายคนเวลามโนเนี่ย ก็จะพาตัวเองไปมโนอะไรก็ไม่รู้ มาถามคนนู้นบ้างถามคนนี้บ้าง กลัวที่จะได้คำตอบกลับไปถามคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือไปถามคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเลย คำตอบก็จะไม่ได้อยู่ดี หนักไปกว่านั้น สิ่งที่ได้คำแนะนำอะไรต่างๆมาก็ใช้ไม่ได้ ผมไม่แนะนำครับ แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้หลุดจากล็อก ของความกลัวของความสับสน ของความวิตก เพียงแค่กล้าที่จะถาม ด้วยความอ่อนโยนและด้วยความนุ่มนวล ผมเชื่อครับว่าคำตอบทุกคำตอบจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านหมดไม่ว่าจะเป็นคำตอบแบบใดก็ตาม และเมื่อท่านได้คำตอบ ลองถามกับตัวท่านเองนะ ว่า ในหัวใจเรามันรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วมาแชร์กันนะครับสำหรับใครที่ได้ฟังถึงจุดนี้แล้วยังไม่ได้แอดไลน์ของผมไว้ อย่าลืมนะครับ Line @coachjibb นะครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์ให้ฟังไปทำดู แล้วลองเล่าให้ผมฟัง ผ่านไลน์นี้ครับ ผมจะเข้าไปตอบไลน์นี้กับทีมงานอีก 2-3 คนด้วยตัวเอง ไลน์นี้นอกจากจะติชมรายการ แชร์ไอเดียที่อยากจะฟังใน Morning Podcast หรือ Good Night Podcast แล้วเนี่ย ทุกท่านก็ยังใช้บริการนะครับในการที่สอบถามปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ และเราจะตอบให้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแค่ขออนุญาตเรา broadcast นะครับผลงานต่างๆที่เราทำ ก็เท่านั้นเอง หวังว่า ทุกคนจะออกไปหาคำตอบกันได้อย่างที่ใจต้องการ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี และเป็นวันที่มีพลังสำหรับทุกคนนะครับ Good morning ครับ